สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮามากินข้าวอยู่ฮั้วอยู่สวนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้เมนูเฮาจะกินหยังแหน่เนาะ ไปจะพาไปกินข้าวอยู่เฮือนติ๊กเนาะ มาฮั้วมาสวนเนาะมื้อนี้เนาะ เฮามาเบิ่งว่าเมนูเฮามื้อนี้เฮาจะกินหยังแหน่เนาะ มาเบิ่งเลย
เอ้ยไอ้หลานกูเฮ็ดมาจะคือไอ้หลาน
มื้อนี้เฮากินลาบเนาะ มื้อนี้เฮากินลาบ อันนี้ลาบเป็ด อันอันนี้เฮากินอันแกงเป็ดเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มีเลือดแปลงเป็ดเนาะ อ่า
ยึงท้องจะเกิดกับทุกคน โดยเฉพาะคนที่มักกินประเภทซี้นตอนกลางคืน รวมไปถึงอาหารที่เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ โอ้ย มันแซ่บแบบนี้ไผสิอดใจไหว มีทั้งลาบ มีทั้งแกง มีทั้งซกเล็ก และอย่าลืมกินผักเพื่อเพิ่มกากใยอาหาร บางคนบ่มักกินผักบ่มักออกกำลังกาย เลยมีทางออกให้ทุกท่านด้วย Fiber ที่จะเฮ็ดให้อาการของท่านดีขึ้น จะผสมกับน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาหนึ่งซองจะเพิ่มกากใยในลำไส้ของเฮาจะเฮ็ดให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น สังเกตไผที่มีระบบขับถ่ายน้อยกว่าสามครั้งต่ออาทิตย์จะเฮ็ดให้ ยึงท้องฮู้บ่ว่าการที่เฮายึงท้องจะเฮ็ดให้เกิดโรคต่างๆ จะเฮ็ดให้ลำไส้อุดตัน ปวดหัว ปวดฮาก อาการลุกลามกลายเป็นมะเร็ง ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ บางครั้งอาจจะเกิดกลิ่นปากกลิ่นโต เกิดจากอาหารบ่มเน่าข้างใน สำหรับท่านใดที่มักเป็นสิว ผิวหมองคล้ำอาจจะเกิดภาวะท้องอืดก็เป็นได้ เพราะร่างกายจะดูดซึมของเสียกลับหมุนเวียนในเลือด IDM Fiber ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านที่บ่มักกินผักบ่มักเล่นกีฬา ให้กลับมาถ่ายปกติ ยิ่งคนสูงอายุยิ่งรับประทาน